ครับก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเราช่องพัง สมหวังนะครับผมวันนี้เราให้สมหวังนะครับกินหญ้า นะครับ ตามข้างถนนนะครับ ริมทางนะครับ ผมในหมู่บ้านนะครับผม นะครับช่วงนี้ก็เวลานะครับผมประมาณ9โมงเนาะพี่ๆนะครับ ก็จะตอนนี้ก็จะไปหาที่พักกันนะครับผม นะครับ ก็ให้สมหวังกินหญ้าก่อนนะครับ นะครับนี่นะครับผมก็ข้อดีเนาะนะครับผมได้มาได้กินหญ้าแบบ เยอะแยะหลากหลายนะครับ ผมได้กินแบบได้อิ่มนะครับ ผมสังเกตดูได้จากท้องนะครับ เพราะว่าท้องก็จะแบบเต็มเต็มเต็มอิ่มนะครับผม นะครับ นะครับถ้าอยู่บ้านนะครับ ผมอยู่บ้านก็ นะครับ เรา หาหญ้าให้ช้างกินนะครับบางทีก็ไม่เพียงพอเนาะนะครับพี่ๆ นะครับ ถ้าหน้าฝนก็พอได้นะครับ หน้าฝนอยู่บ้านก็พอได้นะครับ แต่ช่วงนี้ หน้าแล้งนะครับ ผมเราก็ได้ออกมากินหลากหลายนะครับผม หลากหลายที่นะครับผม แล้วก็ช้างก็ได้ออกกำลังกายด้วย นะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปหาที่พักกันนะครับ ไปกันเลย